คุณรู้หรือไม่ว่าจักรวาลรอบตัวเราไม่ได้เงียบและว่างเปล่าอย่างที่คิดแต่เต็มไปด้วยพลังงานที่ตอบสนองต่อความคิดความรู้สึกและความเชื่อของเราหากคุณเข้าใจกฎนี้ชีวิตคุณอาจเปลี่ยนไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราแหล่งรวมเรื่องราวและความรู้ที่จะพาคุณเปิดประตูสู่ความเข้าใจจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด และพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเพื่อสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาด้วยหัวใจของคุณเอง พลังจักรวาลเป็นพลังงานที่ไร้ขอบเขตไร้การจำกัดมันอยู่รอบตัวเราและอยู่ในตัวเราทุกวินาทีที่เราหายใจ ทุกความคิดที่เราส่งออกไป ล้วนเป็นการสื่อสารกับจักรวาลเหมือนเรากำลังเขียนจดหมายถึงมันโดยใช้พลังความคิดและความรู้สึกเป็นภาษา กฎแรงดึงดูดหรือ LawOfAttra เป็นหนึ่งในกฎสากลของจักรวาลที่ทำงานเงียบๆแต่ทรงพลังมันดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานที่เราส่งออกไปหากเราคิดดีรู้สึกดีจักรวาลจะตอบสนองด้วยสิ่งดีหากเราคิดลบกังวลหรือกลัวจักรวาลก็จะส่งสถานการณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานนั้นกลับมา ลองนึกภาพว่าจักรวาลคือกระจกขนาดใหญ่สะท้อนทุกอย่างที่เราฉายออกไปหากคุณยิ้มให้มันมันก็จะยิ้มกลับหากคุณส่งความเศร้าออกไปคุณก็จะได้เงาสะท้อนของความเศร้ากลับมาเช่นกันนี่คือเหตุผลที่เราต้องระวังสิ่งที่คิดและสิ่งที่รู้สึก การใช้พลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องลึกลับที่ต้องพึ่งเวทมนต์แต่มันเริ่มจากสิ่งง่ายๆคือการปรับพลังงานภายในใจ เพราะหัวใจและความคิดของเราคือตัวส่งสัญญาณและจักรวาลก็เป็นผู้รับสัญญาณนั้น ขั้นตอนแรกคือการกำหนดความปรารถนาอย่างชัดเจนคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรไม่ใช่เพียงคร่าวๆแต่ต้องเห็นภาพมันชัดในใจรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วเพราะความรู้สึกนั้นคือการยืนยันต่อจักรวาลว่านี่คือสิ่งที่ฉันเลือก ขั้นตอนต่อมาคือการปรับพลังงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการหากคุณอยากได้ความรักคุณต้องปล่อยพลังงานของความรักออกมาก่อนหากอยากได้ความมั่งคั่งคุณต้องรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเพราะความขอบคุณคือการส่งคลื่นพลังบวกที่แรงที่สุด และจักรวาลตอบสนองต่อมันอย่างรวดเร็ว พลังจักรวาลไม่สนว่าคุณเป็นใครไม่สนว่าคุณผ่านอะไรมาก่อนมันทำงานกับทุกคนอย่างเท่าเทียมเหมือนคลื่นวิทยุที่กระจายอยู่ทุกที่เพียงคุณหมุนคลื่นให้ตรงกับความถี่ที่ต้องการคุณก็จะรับสัญญาณนั้นได้ชัดเจน สิ่งสำคัญอีกอย่าง คือการปล่อยวาง หลังจากที่คุณส่งความปรารถนาออกไป อย่าเกาะมันแน่นด้วยความกังวล เพราะความกังวลคือสัญญาณของการขาด ซึ่งจะดึงดูดความขาดมาเพิ่ม ให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณขอกำลังมา และเปิดใจรับมันด้วยความสงบ เมื่อเราพูดถึงพลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูด เรากำลังพูดถึงระบบที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน เหมือนใยแมงมุมพลังงานที่มองไม่เห็น ทุกความคิด คำพูด และการกระทำของเรา ล้วนสั่นสะเตือนใยนั้น ส่งแรงสั่นไปถึงทุกจุดของจักรวาล บางคนอาจสงสัยว่า แล้วถ้าฉันพยายามคิดบวก แต่ชีวิตก็ยังเจอเรื่องแย่ๆอยู่ นั่นหมายความว่ากฎแรงดึงดูดไม่ทำงานหรือเปล่า ความจริงคือ กฎแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลา แต่บางทีเราไม่รู้ตัวว่า ความรู้สึกภายในของเราอาจเต็มไปด้วยความกลัวหรือความไม่เชื่อ แม้เราจะพยายามพูดคำบวก แต่ถ้าภายในยังมีพลังงานลบซ่อนอยู่ จักรวาลก็จะตอบสนองตามสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่เราพูดออกมา นี่คือเหตุผลที่การใช้พลังจักรวาล ไม่ได้อยู่แค่ในความคิด แต่มันต้องเริ่มจากการปรับจิตภายในให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ คุณต้องรู้สึกเหมือนสิ่งนั้นเป็นของคุณแล้ว และต้องรักษาความรู้สึกนี้ให้ต่อเนื่อง ลองมองชีวิตเหมือนสนามแม่เหล็ก หากเราส่งพลังของความสุขออกไป เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความสุขนั้น แต่ถ้าเราส่งพลังของความกังวล เราก็จะดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้กังวลเพิ่มขึ้น มันไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือการตอบสนองตามคลื่นที่เราส่งออกไป อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม คือการกระทำที่สอดคล้องกับความตั้งใจ เพราะแม้คุณจะส่งความปรารถนาออกไปอย่างแรงกล้า ถ้าคุณนั่งรอเฉยๆ โดยไม่ลงมือทำอะไร จักรวาลก็ไม่สามารถจัดเรียงโอกาสให้คุณได้ การลงมือทำจึงเป็นการเปิดประตูให้พลังจักรวาลไหลมาหาคุณง่ายขึ้น ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณต้องการงานใหม่ที่ดีขึ้น คุณต้องปรับความคิดให้เชื่อว่าคุณคู่ควรกับงานนั้น ส่งพลังของความมั่นใจออกไป จากนั้นลงมือหาข้อมูล เตรียมตัวสมัคร และเปิดใจรับโอกาส เมื่อความถี่ของความคิดและการกระทำสอดคล้องกัน พลังจักรวาลจะจัดเรียงเหตุการณ์ ผู้คน และจังหวะเวลาให้พาคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งสำคัญอีกประการ คือการอยู่ในสภาวะขอบคุณล่วงหน้า เพราะเมื่อคุณขอบคุณในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอน ความรู้สึกขอบคุณนี้มีพลังมหาศาล มันเหมือนการเร่งแรงดึงดูดให้ทำงานเร็วขึ้น และอย่าลืมว่า พลังจักรวาลไม่จำกัดเวลา บางครั้งสิ่งที่คุณปรารถนาอาจไม่ได้มาในทันที แต่จะมาพร้อมจังหวะที่เหมาะสมที่สุด เพราะจักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณต้องการเพียงอย่างเดียว แต่มันให้สิ่งที่คุณพร้อมรับอย่างแท้จริง การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล ไม่ใช่เพียงการรู้ว่ากฎแรงดึงดูดมีอยู่จริง แต่ต้องรู้จักวิธีปรับคลื่นพลังงานภายในให้ตรงกับสิ่งที่ต้องการ เพราะจักรวาลตอบสนองต่อ ความถี่ ไม่ใช่เพียงคำพูด หนึ่ง การฝึกจิตให้นิ่งและชัดเจน ทุกเช้า ก่อนที่คุณจะเริ่มวันใหม่ ให้คุณนั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆอย่างช้าๆ จนรู้สึกว่าจิตใจเริ่มสงบ จากนั้นให้คุณจินตนาการภาพชีวิตที่คุณต้องการ มองเห็นรายละเอียด รู้สึกถึงความสุขเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว อย่าพูดแค่ในหัวแต่ให้รู้สึกทั้งหัวใจ เพราะความรู้สึกคือภาษาหลักของจักรวาล เมื่อคุณทำเช่นนี้ซ้ำๆ คุณกำลังสร้าง พิมพ์เขียวพลังงาน ที่จักรวาลจะใช้เป็นแบบแผนในการดึงสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ สอง การส่งพลังงานบวกตลอดวัน ระหว่างวัน เราอาจเจอเหตุการณ์ที่ทำให้หงุดหงิด เสียใจ หรือโกรธ สิ่งเหล่านี้คือการปรับความถี่ลงต่ำโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้คือให้คุณตระหนักรู้ทันทีที่อารมณ์เริ่มตก และเปลี่ยนความสนใจไปที่สิ่งที่คุณขอบคุณ หรือสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้ การเปลี่ยนพลังงานแบบนี้คือการดึงตัวเองกลับเข้าสู่เส้นทางที่คุณตั้งใจไว้ สาม การพูดและคิดในเชิงยืนยัน affirmations คำพูดมีพลัง เพราะทุกครั้งที่เราพูดเรากำลังส่งคลื่นพลังงานออกไป ให้คุณสร้างประโยคยืนยันในสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต หรือความมั่งคั่งและความสุขไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องพูดด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นจริงๆ ไม่ใช่พูดแบบกลวงเปล่า เพราะจักรวาลรับฟังจากความรู้สึกมากกว่าคำ สี่ การกระทำที่สอดคล้องกับพลังงาน ถ้าคุณอยากได้สิ่งใด ให้ลงมือทำในแบบของคนที่มีสิ่งนั้นอยู่แล้ว เช่นถ้าคุณอยากมีความมั่งคั่ง จงใช้จ่ายอย่างมีคุณค่าและไม่กลัวขาด ถ้าคุณอยากได้ความรัก จงแสดงความรักต่อคนรอบตัวก่อน เพราะการเป็นแหล่งพลังงานในแบบที่คุณต้องการคือการเรียกสิ่งนั้นเข้ามาเร็วที่สุด ห้า การปล่อยวางอย่างแท้จริง นี่เป็นจุดที่หลายคนพลาด เพราะแม้จะตั้งใจขอสิ่งใดจากจักรวาล แต่ถ้ายังเฝ้าถามว่าเมื่อไหร่จะได้ นั่นคือการบอกจักรวาลว่า ฉันยังไม่มี ซึ่งจะยิ่งดึงดูดการรอ แทนที่จะดึงดูดสิ่งนั้นมา การปล่อยวางคือการไว้ใจว่ามันจะมาในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ถ้าฝึกทำทั้งห้าวิธีนี้อย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในชีวิต จากนั้นเหตุการณ์ โอกาส และผู้คนที่สอดคล้องกับความปรารถนาของคุณ จะเริ่มเข้ามาเองราวกับปาฏิหาริย์ แต่ความจริงแล้ว มันคือวิทยาศาสตร์ของพลังงานที่คุณได้ปลุกขึ้นมาใช้อย่างถูกวิธี ตัวอย่างเหตุการณ์จริงเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกอิน มองเห็นภาพชัดเจน และเข้าใจว่าพลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูดทำงานจริงอย่างไร มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอทำงานในบริษัทเล็กๆ เงินเดือนไม่สูง และรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่ในวงจรเดิมมาหลายปี เธอเคยได้ยินเรื่องกฎแรงดึงดูดแต่ไม่เชื่อมากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอตัดสินใจลองจริงจัง เริ่มจากการเขียนลงสมุดว่า ฉันทำงานในตำแหน่งที่รัก มีรายได้ที่มั่นคง และมีหัวหน้าที่สนับสนุนฉัน เธออ่านประโยคนี้ทุกเช้า และก่อนนอน จินตนาการภาพตัวเองกำลังนั่งทำงานในออฟฟิศที่กว้าง อบอุ่น พร้อมรอยยิ้มของเพื่อนร่วมงาน ในช่วงแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เธอก็ยังทำต่อเนื่อง สามเดือนต่อมา บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งติดต่อมา บอกว่ามีคนแนะนำชื่อเธอให้เข้าร่วมสัมภาษณ์ ซึ่งเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาส ผลคือเธอได้งานใหม่ ตรงตามภาพที่เธอวาดไว้แทบทุกอย่าง แม้กระทั่งตำแหน่งโต๊ะทำงานและวิวจากหน้าต่าง อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นชายหนุ่มที่ฝันอยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆ แต่ไม่มีทุนมากพอ เขาใช้กฎแรงดึงดูดโดยการทำเหมือนเขามีร้านแล้ว เขาวาดแผนผังร้าน เลือกชื่อร้าน คิดเมนู และทุกคืนก่อนนอนจะนั่งจินตนาการภาพตัวเองชงกาแฟให้ลูกค้าอย่างมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้น เพื่อนเก่าสมัยเรียนติดต่อมา บอกว่ากำลังมองหา partner ลงทุนเปิดร้านกาแฟ และอยากให้เขาเป็นหุ้นส่วน วันนี้ร้านนั้นเปิดอยู่จริง และเขาพูดเสมอว่า จักรวาลฟังผมจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจคือ ทั้งสองคนไม่ได้แค่นั่งรอให้สิ่งที่อยากได้ตกมาจากฟ้า แต่พวกเขาส่งความปรารถนาด้วยความรู้สึกเชื่อมั่น และลงมือทำในทางที่สอดคล้องกับพลังงานนั้น พวกเขามีความพร้อมรับ และจักรวาลก็ส่งโอกาสมาในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ในชีวิตของเรากฎนี้ก็ทำงานตลอดเวลาเช่นกัน เพียงแต่หลายครั้งเราเผลอส่งพลังงานแห่งความขาด ความกลัว และความไม่เชื่อออกไป ทำให้จักรวาลสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมาโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณเปลี่ยนการส่งสัญญาณ สิ่งที่ดึงดูดมาก็จะเปลี่ยนไปทันที หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมความคิดและความรู้สึกของเราถึงสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆได้ คำตอบอยู่ที่พลังงาน เพราะทุกสิ่งในจักรวาล รวมทั้งร่างกายและสมองของเรา ล้วนประกอบด้วยอะตอมที่สั่นสะเทือนตลอดเวลา ความคิดและอารมณ์ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการสั่นสะเทือนเช่นกัน สมองของเราเมื่อเกิดความคิดหรืออารมณ์ จะสร้างคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กขนาดเล็ก ซึ่งส่งออกไปสู่รอบตัว คลื่นนี้สามารถสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานของสิ่งที่เราต้องการ ถ้าคลื่นตรงกัน มันจะเกิดการสั่นพ้อง เหมือนเสียงร้องที่ตรงคีย์กับแก้วน้ำจนแก้วสั่น สิ่งที่เราต้องการก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิต นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นกฎธรรมชาติของพลังงาน เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยฝึกใช้มันอย่างมีสติ จึงไม่เคยเห็นผลที่ชัดเจน พลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูด ไม่ได้เลือกปฏิบัติว่าใครควรได้รับหรือไม่ควรได้รับ มันทำงานเหมือนกระจกที่สะท้อนทุกสิ่งที่เราส่งออกไป หากคุณส่งความรัก ความเชื่อมั่น และความสุขออกไป จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านั้นกลับมา แต่ถ้าคุณส่งความกลัวและความสงสัย คุณก็จะได้รับมันกลับเช่นกัน ดังนั้น ชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คือผลลัพธ์ของคลื่นพลังงานที่คุณได้ส่งออกไปในอดีต และข่าวดีคือ คุณสามารถเริ่มสร้างคลื่นใหม่ได้ทันที เพียงเริ่มคิด รู้สึก และลงมือทำในทิศทางที่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ พร้อมวางใจว่าจักรวาลจะจัดเรียงทุกอย่างให้ลงตัวในเวลาที่เหมาะสมที่สุด จำไว้ว่า คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตจักรวาล แต่คุณคือผู้ร่วมสร้างจักรวาลในโลกของคุณเอง ทุกความคิดคือพลัง ทุกความรู้สึกคือคำสั่ง และทุกการกระทำคือการยืนยันกับจักรวาลว่า นี่คือความจริงที่ฉันเลือก เมื่อคุณเข้าใจและใช้พลังนี้อย่างถูกต้อง คุณจะไม่เพียงเปลี่ยนสิ่งรอบตัว แต่คุณจะเปลี่ยนทั้งชีวิต ให้สอดคล้องกับความฝันและหัวใจของคุณอย่างแท้จริง